ถ้าหงแดงลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ถือว่าเสียหมาหรือไม่ แฟนลิเวอร์พูลได้ยินแล้วอย่าเพิ่งเดือด อย่าเพิ่งด่าผมนะครับ นี่เป็นคำถามจากแฟนลิเวอร์พูลเองเลยนะ ที่ถามมาในไลฟ์นะครับว่า พี่ภามถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเสียหมาไหมครับ ผมพูดในไลฟ์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าคนดูในไลฟ์มันไม่ได้เยอะเนาะก็เลยอยากจะมาพูดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เผื่อว่าหลายคนอาจจะมีความคิดเดียวกันว่านำมาขนาดนี้แล้วยังไม่ได้แชมป์เนี่ยมันจะเสียหมาหรือเปล่าอ่ะก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับใครไปดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าหรือขนมอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้ เช่นกัน ก่อนอื่นผมให้ดูบรรยากาศอาข่าฟาร์มวิวก่อนครับ ผมอยู่ที่ฟาร์มแกะนะ ร้อนพอสมควรแต่ก็มีลมเย็นนะครับ ก็ไหนๆมาแล้วก็อัดคลิปสักหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องย้อนไปช่วงซัมเมอร์ครับ ผมถามแฟนลิเวอร์พูลไปเยอะมาก โดยเฉพาะในช่องผมนะครับ ผมถามกี่ครั้งกี่ครั้ง แฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อะพี่ภามฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์สล็อตทีมต่อให้เป็นทีมชุดเดิมก็โค้ชใหม่อะต้องการแค่ top four ได้ top four ก็พอแล้วนะครับแชมป์ต่างๆ ก็ไม่มีใครพูดถึงนะครับว่าเราจะเอาแชมเปี้ยนลีกเราจะเอาลีกคัพเราจะเอาเอฟเอคัพก็ไม่ได้มีนะครับมีแต่ว่าถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโบนัส ถ้าไม่ได้ได้ top four ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนไปช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมาถึงตรงนี้นะครับ top four ไม่มีทางหลุด อย่างเหี้ยที่สุดคือรองแชมป์เข้าชิงลีกคัพเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบที่เป็นอันดับหนึ่งของของตาราง เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีแต่เจ้ากับเจี๊ยะนะครับ คือมีแต่ดีเกินคาดแล้ว ถึงตรงนี้แฟนลิเวอร์พูลไม่มีอะไรต้องเสียดายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคำว่าเสียหมาผมว่าไม่มี แต่ถ้าถามว่าเสียดายไหมมันน่าเสียดายนะครับ โคตรน่าเสียดายนะ คือคุณไม่ได้แชมเปี้ยนลีกไม่เป็นไรครับ เพราะแชมเปี้ยนลีกเองสำหรับผมลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่แกร่งที่สุดแบบไร้เทียมทานจนขนาด คือหลาย ๆ สื่ออาจจะให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งอะแต่สำหรับผมถ้ามาดริดผ่านซิตี้ได้ ผมก็ยังยืนยันว่าจะให้มาดริดเป็นเต็งหนึ่งนะครับ หรือลีกคัพมันคือบอลนัดเดียวนะครับนิวคาสเซิลอาจจะแบบวางแผนมาดีเกมรับเหนียวแน่นแล้วก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ อาจจะเสมอในเกมชนะจุดโทษอันนี้เราไม่รู้ แต่พรีเมียร์ลีกครับ โดยเฉพาะเมื่อพรีเมียร์ลีกผ่านไปถึง ยี่สิบห้า นัด ตอนณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลแข่งเท่ากันนะครับลิเวอร์พูลนำอยู่ เจ็ด แต้ม ประตูได้เสียนำอยู่เกือบ สิบ ประตู เพราะฉะนั้นสถานการณ์ถึงตรงนี้ ถ้ายังไม่ได้แชมป์อีก มันน่าเสียดายชิบหายอ่ะคือมันมันไม่ใช้คำว่าเสียหมาครับ แต่แม่งโคตรน่าเสียดายเลย เพราะอะไรตอนนี้ลิเวอร์พูลแม่งได้เปรียบอาร์เซนอลแทบทุกอย่างนะครับ แทบทุกอย่างจริง ๆ มีอย่างเดียวที่ผมเห็นว่าลิเวอร์พูลเสียเปรียบนะ นั่นคือประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบนัดต่อนัดของอาร์เนอร์สล็อตที่อาจจะยังดูมีประสบการณ์น้อยกว่าอาร์เตต้าที่เขาแข่งกับเป๊ปมา สอง ปีแล้วนะครับ นอกนั้นเนี่ยโปรแกรมลิเวอร์พูลเองก็มากกว่าอาร์เซนอลแค่ลีกคัพนัดเดียวนะครับ มีแค่นัดชิงนัดเดียวเพราะแชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบเหมือนกันแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกเหลือเท่ากัน ตอนนี้แข่งน้อยกว่าไม่ใช่แล้วนะครับ ทุกอย่างเท่ากัน สภาพผู้เล่นอะอาร์เซนอลณนาทีนี้นะครับ ตามลิเวอร์พูลเจ็ดแต้ม ในขณะที่บุกโยซาก้ากลับมาวันไหนไม่รู้ มาร์ติเนลลี่กลับมาวันไหนไม่รู้ ไคฮาแวร์ตปิดเทอม กาเบรียลเคซุสก็แทบจะปิดเทอม เปรียบเสมือนยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆก็คือเหมือนลิเวอร์พูล ตามหลังอาร์เซนอลเจ็ดแต้ม แล้วขาดโมซาร่าขาดดีอาร์ตขาด นูนเยสกับโชต้าและมีแค่เฟเดริโกเคียซ่า กัตโปแล้วก็ เอเรียตอย่างเงี้ยคุณจะไปตามอาร์เซนอลยังไงในขณะที่อาร์เซนอลเขามีครบอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้ครับลิเวอร์พูลอยู่กันครบเลยเพราะนั้นเนี่ย โปรแกรมก็ไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับประสบการณ์โค้ชก็มีมีน้อยกว่าก็จริงแต่ประสบการณ์ของนักเตะไม่ว่าจะเป็นพวกอาริซงเบเกอร์ฟันได โคนาเต้ซาร่าเหลือๆครับฉะนั้น ได้เปรียบแม่งทุกอย่างเลยอะสภาพทีมก็ได้เปรียบ ความคงเส้นคงวาก็ได้เปรียบ ล่าสุดมีแฟนที่พูดบอกว่าพี่อาร์เนอร์สล็อตบอกว่านักเตะของเขาเริ่มล้าคือลิเวอร์พูลล้าไงแต่อาร์เซนอลคือไม่มีให้ใช้อะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นาทีนี้ครับผมย้ำอีกครั้งนะ ลิเวอร์พูลมาเกินเป้าแล้วครับอย่างแย่ต่อให้สมมุติว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลแม่งแซงได้ลิเวอร์พูลก็ได้รองแชมป์ก็เกินเป้าอยู่ดีนะครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มีแต่เจ้ากับเจี๊ยที่ผมบอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลไม่ต้องไปคิดหรอกครับว่าจะเสียหมาไหมอาจจะแบบโดนล้อนิดหน่อยแบบสุดท้ายแล้วไอ้คนที่ไปล้อมันก็ต้องเขินบ้างแหละนะครับเพราะว่าผลงานของลิเวอร์พูลมันดีเกินกว่าที่ โดยเฉพาะถ้าเป็นแฟนผีคงไม่มีใครกล้าไปล้อนะครับฉะนั้น สรุปสั้นๆคือไม่มีเสียหมาไม่มีเสียฟอร์มมีแค่เสียดายกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วยบรรยากาศ อาขาฟาร์มวิวที่ ดอยช้างนะครับคนก็ ไม่ได้เยอะมากมายนะเพราะตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับไปละ